ทางคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภาลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเพื่อรับฟังปัญหาอุปสรรคการดำเนินงานในพื้นที่และความคิดเห็นของประชาชน ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดจันทบุรีพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีประธานคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินวุฒิสภาพร้อมคณะกรรมาธิการและคณะทำงานได้ร่วมประชุมกับนายวิสุทธิ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือถึงแนวทางแก้ไขปัญหาสำคัญในจังหวัดจันทบุรี โดยได้เน้นในประเด็นต่างๆเช่นการวางผังเมืองการพัฒนาเมืองการจัดรูปที่ดินปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้การเพิ่มจำนวนช้างป่าที่ส่งผลกระทบต่อการทำมาหากินของประชาชนและปัญหาการส่งออกทุเรียนที่มีสารปนเปื้อน ทางคณะกรรมาธิการได้สอบถามถึงปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นเพื่อรวบรวมข้อมูลนำไปพิจารณาในที่ประชุมวุฒิสภาและนำเสนอให้ครม.ออกระเบียบหรือจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนต่อไป